เคยตั้งคำถามไหมว่านิสัยดีไม่ดี การเปลี่ยนแปลงนิสัยเนรมิตไปในทางที่ดี โดยอันนี้คืองานทางกายนะไม่ใช่งานเนรมิตนิสัย ปรากฏว่ามันมีหมอคนหนึ่งเป็นหมอจิตแพทย์ ดร.แม็กเวลล์มอลเนี่ยที่อยากจะสื่อก็คือเทคนิคในการเปลี่ยนนิสัยใหม่ เป็นข้อคิดที่ดีนะว่าจะต้องอุทิศเวลาอย่างน้อย 15 นาทีต่อวัน แล้วก็ต่อเนื่องทุกวันจน 21 วัน นี่อาจจะเป็นก้าวแรก แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทฤษฎีใหม่ก็มาเรื่อยๆ ก็คือเขาจะมี 21 วันเปลี่ยนนิสัยขี้บ่น โดยการแจกสายรัดข้อมือใส่ wristband ข้างหนึ่งเอาไว้ และตั้งปณิธานว่าจะไม่บ่นเป็นเวลา 21 วัน กติกาคือใครรู้ตัวว่าเผลอบ่นนะก็ให้ถอดสายรัดข้อมือออก ไปสวมไว้อีกข้างหนึ่งแทน ให้นับหนึ่งใหม่ด้วยนะ สมมติเรากำลังเริ่มที่ 21 วันไม่บ่นเนี่ย พอไป 7 วันเราบ่นเงี้ย โอ้ตายละเฟล ล้มเหลว เอาสายรัดข้อมือเปลี่ยนจากซ้ายเป็นขวา นับศูนย์ใหม่ นับหนึ่งใหม่เนี่ยออกไหม เนี่ยแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าทำต่อเนื่อง 21 วันได้จะเลิกบ่นเลยเขาว่าอย่างนั้น แต่ทฤษฎีนี้โดน จะว่าโดนโค่นก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าคุณหมอลาลี่เนี่ยเขาก็นับถือหมอดร.หมอเหมือนกัน ปรากฏว่าเขาทำวิจัยได้ถูกต้องถูกหลักการเลย คือเขาไม่ได้ทำแบบย้อนหลัง เขาทำแบบไปข้างหน้า โดยใช้อาสาสมัคร 96 คนเห็นไหม ใน flowchart จะมีสีแดงอยู่ นี่คือข้อสรุปของความจริงของทฤษฎี 21 วัน 21 วันคือระยะที่เราเริ่มปรับตัวกับสิ่งใหม่นั้นได้ จริงๆแล้ว 66 วันคือระยะเฉลี่ยที่จะเปลี่ยนนิสัยได้ โดยที่ว่าน้อยที่สุดคือ 18 วันเห็นกราฟขวามือไหม ที่วงไว้เฉลี่ย 66 วัน นานสุดคือ 254 วัน